ที่ไม่ประสบความสำเร็จกับอาชีพนักธุรกิจเครือข่าย มันมีอยู่สี่ปัจจัย สี่ปัจจัยนะที่เขาไม่สำเร็จ ข้อที่หนึ่ง mindset เขาไม่มีความแข็งแรงหรือไม่มั่นคงใน mindset ของเขา mindset คืออะไร เอ่อ mindset ก็คือความเชื่อ ความศรัทธาอย่างแรงกล้า ความเชื่อกับความศรัทธาอย่างแรงกล้าเนี่ย มันจะแตกต่างกับความรู้นะ การศึกษาหรือการมีเครื่องมือที่ดีนะ วันนี้ถ้าเรามีการศึกษาที่ดี มีความรู้ที่ดี มีเครื่องมือที่มันครบ ต่อให้เราเก่งขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าระบบแนวความคิดหรือ mindset ของเราไม่มั่นคง โอกาสที่เราจะปรับเปลี่ยนล้มแล้วก็เลิก ล้มแล้วไม่ลุกเนี่ย มันมีโอกาสสูง เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าคนหลายๆคนที่ไม่สำเร็จเพราะคือหนึ่งก็คือเรื่องระบบของ mindset เนี่ยไม่แข็งแรง ไม่มั่นคง หวั่นไหวง่าย หวั่นไหวง่าย เพราะฉะนั้นเขาก็ล้มเลิก เขาก็อาจจะเจอ เอ่อ ปัญหาอะไรที่มันแย่ๆ เขาก็จะไปตามสถานการณ์อ่ะ อย่างเช่น เคยเป็น เอ็ม ดี พี มีรายได้เยอะๆ มีรายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านต่อเดือน แต่พอมาสักวันหนึ่งอ่ะ รายได้เขาเริ่มตก ตก ตก แล้วก็อาจจะไม่มีรายได้เลย สามเดือน หกเดือน หนึ่งปี ส่วนมากคนเหล่านี้ถ้าระบบ mindset ของเขาไม่มั่นคงอ่ะ เขาก็จะอาจจะเลิกไปเลย หรืออาจจะย้ายค่าย ย้ายบริษัท อันนี้ก็คือปัญหาข้อที่หนึ่งที่ทำให้คนอยู่ในระบบการตลาดเครือข่ายแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็คือหนึ่งก็คือ mindset ไม่มั่นคงนะ ข้อที่สองนะ ทำให้คนที่อยู่ในระบบการตลาดเครือข่ายแล้วไม่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนก็คือ การไม่เข้าใจในรูปแบบของธุรกิจที่เขาทำอยู่ อันนี้เรื่องความเข้าใจนี่สำคัญนะ ถามว่าทุกวันเนี่ยทุกคนที่อยู่ในระบบการตลาดแบบเครือข่าย มีสักกี่คนที่เข้าใจรูปแบบของการตลาดเครือข่าย มีกี่คนที่เข้าใจเรื่องของการตลาด เพราะฉะนั้นกระดุมเม็ดแรกอะเริ่มต้นตั้งแต่คำว่าการตลาดอะเขาไม่เข้าใจเนี่ย เขาก็ไม่สำเร็จแล้วล่ะ ถึงเขาจะสำเร็จ เขาก็ไม่ยั่งยืน ไม่ต่อเนื่อง
มีราชนินทา
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเรื่องของการตลาดเนี่ยสำคัญ เขาก็ต้องเข้าใจว่าการตลาดมันคืออะไร บางคนไม่รู้เลยการตลาดมันคืออะไร <laughs> เขาไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นผมจะสอนทีมงานทุกคน ให้เขาเข้าใจตั้งแต่คำว่าการตลาดก่อน พอเขาเข้าใจคำว่าการตลาดแล้วการตลาดมันมีกี่รูปแบบ โอ้โห มีกี่แบบนะ จันทเตืองบุญนำ ทีมงานในองค์กรของพวกผมเขาจะตอบได้เลยว่าการตลาดมีกี่กี่แบบหนึ่งการตลาดการตลาดแบบ retailing นะ การตลาดแบบ direct sale การตลาดแบบ online marketing การตลาดแบบ multi level marketing การตลาดแบบ พีระมิด เห็นไหมเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเข้าใจในรูปแบบของอย่างน้อยๆอ่ะสี่ถึงห้าการตลาดตรงนี้ แล้วก็ต้องเข้าใจว่ารูปแบบการตลาดที่เราอยู่ทุกวันนี้ก็คือรูปแบบการตลาดแบบ เอ็ม แอล เอ็ม หรือเขาเรียกว่า Multi Level Marketing เขาก็ต้องอธิบายได้ด้วยว่าไอ้ เอ็ม แอล เอ็ม หรือ Multi Level Marketing เนี่ย มันคืออะไร รูปแบบการตลาดมันต้องเป็นแบบไหนเขาต้องเข้าใจตรงนี้ เมื่อเขาเข้าใจในรูปแบบการตลาดตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะโยงมาที่รูปแบบธุรกิจที่เขาทำอยู่เช่น บริษัท Joy and Coin ที่เราทำอยู่ Joy and Coin เนี่ยเราทำธุรกิจรูปแบบการตลาดแบบ Multi Level Marketing ซึ่งมีตั้งแต่ใช้สินค้านะ ขายสินค้านะ ขยายธุรกิจสร้างองค์กรใช้สินค้าเห็นไหม อันนี้ก็คือรูปแบบที่ทุกคนต้องเข้าใจ ถ้าเขาไม่เข้าใจรูปแบบตรงนี้ปุ๊บ หลายคนเข้ามาในรูปแบบของการตลาดเครือข่ายก็จะคิดว่าตัวเองเป็นนักขาย การเป็นนักขายอ่ะมันคือส่วนหนึ่งของการตลาดแบบเครือข่าย แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาไม่เข้าใจระบบธุรกิจที่เขาทำอยู่ เขาก็โอกาสสำเร็จเนี่ย ก็ยากหน่อย แล้วก็นานหน่อยถึงจะสำเร็จ แต่ก็จะไม่ยั่งยืน เพราะเขาไม่เข้าใจรูปแบบธุรกิจที่เขาทำอยู่คือเขาจะเป็นนักการตลาดแบบมืออาชีพ หรือมีอาชีพเป็นนักการตลาดเครือข่ายเนี่ยเขาก็จะไม่รู้เลยว่าเขาเป็นเจ้าของธุรกิจแบบแบบจะเรียกว่าเป็นอาชีพมันเป็นยังไง อันนี้คือข้อที่สอง ส่วนข้อที่สามนะ เวลาเขาสำเร็จแล้วก็จะสำเร็จแบบไม่ยั่งยืนก็คือ การลงมือทำเห็นไหมหลายคนเนี่ย ระบบ mindset แข็งแรงแล้ว ดีแล้ว เข้าใจธุรกิจแล้ว แต่ไม่มี action ไม่ลงมือทำการลงมือทำมันคือหัวใจเลยของการตลาดรูปแบบเครือข่าย ถ้าวันนี้เรียนรู้แต่ทฤษฎีทำคลิปวิดีโอเป็นทำ เอ ไอ เป็นเอ่อบรรยายแผนเป็นผู้สินค้าเป็น วาย ไอ Joy เป็นแต่ไม่ลงมือทำไม่ออกไปชวนคนไม่ออกไปเจอผู้คนไม่ออกไปไปแบ่งปันไม่เอาตัวเองเข้า center ไม่พาทีมเข้าระบบ ไม่ลงมือทำแบบนี้นะ ยังไงก็ไม่สำเร็จ ได้แต่เป็นเจ้าสำนักที่มีแต่ทฤษฎี วิชาเต็มตัวก็วิชาท่วมหัวเอาตัวไม่รอด มีเยอะนะครับ คนแบบนี้ในการตลาดเครือข่ายมีเยอะมาก รู้เยอะ รู้มากกว่าคนทำด้วย อ้าปากพูดหนึ่งคำเขาตอบเรากลับมาเป็นพันคำเลย คนประเภทแบบนี้เยอะ เยอะมากๆ เผลอๆสอนเราอีกนะ <laughs> นะรายได้ไม่มีหรอก ทฤษฎีเยอะเก่ง รู้ทุกอย่าง แต่มาสอนคนมีรายได้หลักแสนหลักล้านอ่ะ <laughs> อันนี้มีนะ อันนี้มี ผมอยู่ในวงการนี้มา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย ก็จะเจอคนแบบนี้เยอะ ทุกๆสามเดือน ทุกๆหกเดือน เขาจะครบวงจรในการมาสปอนเซอร์เรา ในการมา recruit เรา อีกหกเดือนหายหน้าไป หกเดือน อีกหกเดือนก็มาละ จะหน้าเดิมๆ จะวนมา คนแล้วคนเล่าคนแล้วคน ในขณะที่หลายๆคนทุกหกเดือนมาชวนเราไปธุรกิจอื่น แต่ตลอด ยี่สิบ กว่าปีอะ เรายังอยู่จุดเดิมอะ ไอ้ตรงนี้แหละที่มันแตกต่างกับคนที่ไม่สำเร็จ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อสามก็คือการลงมือทำ ส่วนข้อสี่ข้อสุดท้ายเลยนะ ทุกอาชีพอะ มันต้องมีครูหรือเขาเรียกเขาเรียกว่ามีโค้ช โค้ชหรือครูเนี่ยมันก็เหมือนเป็นต้นแบบความสำเร็จ ที่เขาอะมีแรงบันดาลใจ เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากจะเป็นดาราคนไหนเราก็ต้องเอ้ยชื่นชอบดาราคนนั้น เราอยากจะเป็นนักแสดงเราก็ไปชื่นชอบนักแสดงเป็น เอฟ ซี เราอยากจะเป็นนักร้องที่เราชอบนักร้องคนนี้นะ เราอยากจะเป็นคนรวยเหมือนบิลเกตเหมือนแจ็คมาเฮ้ยเราก็จะไปศึกษาประวัติเราไปดูแบบแนวความคิดของเขา เราอยากจะเป็นคนสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย อยากจะมีเงินแสนต่อเดือนเงินล้านต่อเดือน เราก็ต้องดูว่าในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยใครล่ะที่เขาประสบความสำเร็จและคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีดีอะไร เขามีรูปแบบการทำงาน เขามีแนวคิด มีแนวปฏิบัติ ซึ่งเราเองเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้รับการถ่ายทอดจากเขาโดยตรงหรอก แต่เราต้องไปศึกษาไปเรียนรู้ ศึกษาพฤติกรรมของเขา ศึกษาวิธีการทำงานของเขา นี่แหละครับ คือสิ่งที่ ที่คนต้องการสำเร็จในธุรกิจขายเขาต้องมีครูแล้วก็มีโค้ชคำว่าโค้ชเนี่ยก็คือคนที่ผ่านผ่านการทำงานพื้นฐานจนประสบความสำเร็จ เมื่อประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง โค้ชเนี่ยเขาก็จะมีวิชา วิชาของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะแบ่งปันและก็ถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเขาไปถ่ายทอดแบ่งปันเนี่ยวิชาประสบการณ์หรืออะไรของเขาแต่ละอย่าง ก็จะทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยก็เอาไปเป็นแบบอย่าง แล้วก็ เป็นแนวทางในการทำงาน เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆนะครับนะถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในรูปแบบนะการตลาดเครือข่ายก็คือข้อที่หนึ่งก็คือ ท่านต้องมี mindset นะ ที่แข็งแรงแล้วก็มั่นคง ข้อที่สองท่านต้องเข้าใจรูปแบบธุรกิจนะครับ ข้อที่สาม ท่านต้องลงมือทำ นะต้องลงมือทำ ทำ ทำแล้วทำอีกทำวนซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะทำมันจนจนมันสำเร็จอะนะ ส่วนข้อที่สี่ ท่านก็ต้องมีไอดอลนะหรือว่ามีต้นแบบ ต้นแบบของท่านอะท่านอยากจะ เอาแบบไหนอะท่านอยากจะเป็นแบบไหนท่านก็ต้องมีแบบนั้นอะนะท่านก็ต้องไปถอดแบบความสำเร็จจากเขาออกมาแล้วก็ก็ลงมือทำเลยเนาะอันนี้ก็คือสี่ปัจจัยที่ทำให้คนทำธุรกิจเครือข่ายประสบความสำเร็จ